ช่างเที่ยว
ไฮ
ตอนนี้อยู่ไหนครับ
อยู่ที่ไหนนะ
นั่นไงจำชื่อไม่ได้ทุกคน
อุโมงค์ อุโมงค์ไม้ไผ่แต่มีชื่อวัด
เออ วัดอะไรวัดอะไร
วัดอะไรนะเมื่อกี้อ่านวัดจุฬาอะไรนะ เออวัดจุฬาภรณ์มันเป็นทางเข้า
วัดจุฬาภรณ์จริงอะนะ
เอ้าก็ปากทางเข้าชื่อวัดจุฬาภรณ์
อ๋อวัดจุฬาภรณ์โอเค
นี่นี่นี่อ๋อเนี่ย จุฬาภรณ์วนาราม
อ่า
วัดจุฬาภรณ์วนาราม ตอนนี้เรามาถึงก็เย็นแล้วเนอะ แสงเริ่มหมดละ แต่ถ้าเกิดมาช่วง
วันนี้วันนี้พาวันวันนี้พาทัวร์นครนายก
พาทัวร์นครนายก
<laughs>
ไปเดี๋ยวไปไหว้พระตรงนู้นกัน
ป่ะ
ตรงนี้มีจุดไหว้พระนะคะ สามารถร่วมทำบุญได้ค่ะ มีตู้บริจาคร่วมทำบุญธูปเทียนตามกำลังศรัทธานะคะ อ่า เดี๋ยวเราพาไปดูศาลากันเนาะ โบสถ์ ไม่ใช่ศาลาโบสถ์ <laughs> สวย แสงกำลังสวยเลยค่ะ ยืนถ่ายรูปพักผ่อนตามอัธยาศัย ดูรอบๆโบสถ์เนาะ นานะมากับมาม่าเร็ว สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
ช่างเที่ยวยัง
ช่างเที่ยวป่ะ
มาวันมาทำอะไรคะ มาไหว้พระครับ <laughs> วิ่งเหนื่อยแล้วค่ะ สวยค่ะ ร่มรื่น ส่วนใหญ่จะเป็นต้นไม้ใหญ่เนาะ สามารถแวะมาเที่ยวกันได้เนาะใครมาเที่ยวนครนายกนะคะ ผ่านแถวบ้านนาแวะได้เลย ช่างกำลังเก็บภาพนิ่ง <laughs> ทำอะไรคะ
เก็บภาพครับ
เก็บมุมสูงเหรอคะ
เก็บมุม
นก <laughs> ของเราไม่เห็น นกเกาะอยู่ข้างบน
คืออะไร หืม
เดินถ่ายเขาหน่อยนั่ง
อ้าว ตัวอะไรอ่ะ
ไปเดินไปถ่ายเขาหน่อย
พี่เท่งพี่เท่ง <laughs> ตอนนี้พี่เท่งก็นั่งอยู่ข้างหน้า
เพ่งนั่งเฝ้าตลาด
เออ พี่เท่งก็นั่งเฝ้าตลาด <laughs>
ไปเต้น
คิดคิด
เต้น
เล่นกับกูด้วยคิดกูด้วย
โอ้เอาเปี้ยงแน่เลย จริงยืดไปก็เปี้ยง
<laughs>
เตะละ
แน่ๆเลย
เออนะ
อ่ะยี่สิบบาทอ่ะอ่ะ
เออนั่นแหละเห็นไหม
แล้วก็ล้วงข้างในออกมา
ตัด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 
<laughs>
เหลืองลอยลม
จะเหลืองลอยลม
ไปไหนอ่ะ เอาไปไหนแล้ววะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะพา เดินชมตลาดเท่งมีอะไรมั่ง ไหนๆก็มาเยือน เมือง นครนายกแล้วนะ ที่ดูรู้กูหลงอ่ะ ที่ดูรู้กูหลง
หลง
หลงสาวนครนายก
แจมแจมงั้นเลยแต่ละคน เท่งเท่งแต่สาวเฉย เปลี่ยนชื่อจากจังหวัดนครนายกเป็น นครหน้า
นายก
<laughs> โอเคใช่
เด็กแว้นเยอะดิยกหน้า
ใช่ ช่างเที่ยวอะช่างเที่ยวอีกแล้ว
เออ วันนี้ช่างเที่ยวพามาทัวร์ นครนานายก
นครนายก
อำเภอนายกนครนายก
นครนายก
ก็ มีเวลามา ได้สองที่
ครับ
เมื่อกี้ไปอะไรนะซุ้ม ซุ้มไม้ไผ่วัดอะไรวะ
ไม่ไผ่ครับวัดเอ่อ อะไรบำรุงราษฎร์เลยจำชื่อยาวๆอ่ะที่เขาเรียกว่าวัดวัดอุโมงค์ไผ่อ่ะ
เออ เออเอาเป็นว่าเข้าใจกันว่าอุโมงค์อุโมงค์ไผ่อะนะ
มีที่เดียวมีที่เดียว
เออมีที่เดียวในในนครนายก ก็มีเวลาเหลือก็พามาเดิน ตลาดที่เท่ง
แต่ไว้ทริปไหนว่างๆจะพาไปหาเจ๊แขก
อืม
ขนมครกเจ๊แขก
อืม พอดีวันนี้มันเป็นทริปทริปเร่งด่วนทริปมางานแต่ง ฮะไหนทางไหน
เจอกันไหม พุ่มโบกมือให้ใครอ่ะ
นี่ไง
ฮะ
โบฮีเมีย
ใช่เหรอ
ใช่ไง
เสื้อสีน้ำตาลเหรอเฮ้ยทำไมพี่ดาผอมลง
เฮ้ย
ไหนวะอ๋อ
เฮ้ย
ไม่ใช่
นู่นไง
ทำไมพี่ดาผอมลง เออ
เอาไง
ไปเดินด้วยกันอ่ะ
เนี่ยครับบรรยากาศบรรยากาศในตลาดเท่ง
จะไปถ่ายขนมจีนแม่มาลาป่ะน่ะ
ไหนอ่ะ
ขนมจีนแม่มาลาเมียไอ้เท่งอ่ะ
เที่ยงไม่อยู่
เท่งไม่อยู่
ของกินเต็มเลยกินอะไรปะ
ก็จะซื้อไป
เดินไปเดินไปเดินมากันหมดหมดแล้วเหรอ
เออหนูวนตรงนี้
มันมีอยู่แค่สี่ล็อกแล้วเนี่ย
มันมีอยู่แค่
เออแค่เนี้ย
เราจะซื้อแค่ของกินเสื้อผ้าไม่ได้ดูอืม
เออ เขารู้แล้วเขารู้แล้ว
ไปเอาไง
เดินรอบป่ะ
ป่ะป่ะเดี๋ยว
ไปเดินมาไปเดินตามหลัง
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมดูรอบๆกัน
ไป เดินตามหลังนี้เดินตรงนี้
อ้าว
แต่เสื้อผ้าเอออ้อไปแล้ว
ก็เดินตรงนี้เดินวนมา
เจอกันอีกแล้ว
อืม
ขาวอีกแล้ว
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเดินชมตลาดก่อน
ขนมโตเกียว คนเยอะวันนี้วันเสาร์คนเยอะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มีเวลาเดี๋ยวจะพาไป ร้านพี่โหน่ง
อ่าใช่ครับ
<laughs>
ไปเช้าหน่อยอะ
เออ
สายคนเยอะเหมือนกันนะร้านพี่โหน่ง
เช้าไม่ได้เลยเช้าไปงานแต่งกันเลย
ก็ช่วงบ่ายอะ
คงช่วงบ่าย
จองนะต้องโทรจองก่อนนะไม่จองไม่ได้กินนะ
ไม่เป็นไรไปถ่ายรูปเฉยๆก็ได้
อ๋อเราจะเจอพี่โหน่งครับพี่โหน่งแกอยู่ข้างหน้าตอนเช้าวันอาทิตย์แกมาอยู่แล้วเสาร์อาทิตย์
<laughs> เออ
ตามเห็นอะไรอ่ะ
ฮะ
<laughs> สงสัยสงสัยหุ่น
สงสัยอะไร
ว่าจะเป็นร้านเหล้าอ่ะ
ไหนอะร้านขนมจีนแม่มาลา
ตะกี้เห็นพี่ดาบอกอยู่แถวนี้ไหมเหรอ
ไหนเขาบอกมีร้านอะไรยำ
เอาร้านขนมจีนแม่มาลาอยู่ตรงไหน
ไปทางนี้ค่ะอยู่ซ้ายมือ
แอดมินแอดมิน
อ่าอ๋อแอดมินเหรอ
แอดมินตลาดเท่งเลย เขาถ่ายรูปลงลงเพจ
คนก็เยอะครับ เนี่ยมีตลาดมือสองด้วย
นี่แม่มาลา
อ๋อโอ้โหคนล้น
ใช่ครับแน่นมาก
นี่เจ้าของตลาด โอ้นี่เจ้าร้านเจ้าของตลาดเป็นอย่างนี้นี่เอง
คนเพียบเลย
คนเพียบเลย
ใช่ คนจีนเมียเท่ง
อืม
แต่เท่งไม่น่าจะอยู่วันนี้
คนเยอะคนเยอะ
พรุ่งนี้ไปดูโหน่ง
เออ ขนมขนม
แล้วก็แล้วก็ไปดูหม่ำไปดูหม่ำที่เชียงราย
เออ ตลาดหม่ำเหรอ
อืมเชียงรายครับเชียงราย ปลาหมึกปลาหมึก
ไม่มีที่นั่งไม่มีที่นั่งครับ แม่มาลาไม่มีที่นั่งเลย
มันจะชืดเลยดิฮะ
อืม
ปลาหมึกน่าซื้อมากเลยแน่นๆด้วยร้านปลาหมึก
เออใช่
หมึกกินมาสองวันแล้ว
ยังมีหลายพัน ยังนี้พาเที่ยวกันไม่ค่อยได้นี่
แมลงแมลง
เข้า จักรจันทร์จักรจันทร์ อันนี้อะไรฮะ ข้าวไก่กระเทียม
อ่าข้าวไก่กระเทียม
ของกินนะเป็นของกินเยอะๆของใช้ก็มีของกินก็เยอะอยู่ ตัวนี้ตัวของกินเลยนะ
ก็มานครนายกมาไม่ไม่มาตลาดเท่งเขาบอกว่ามาไม่ถึง
ใช่ครับต้องมาปลาหมึก
อืม อ่านี่สนใจทอดมันซะแล้ว
เท่าไหร่ฮะ ขายยังไงเอาอย่างเดียว
เดียวอ้าว
หรือจะรวม
กิโลร้อยนะ
ขายยังไงครับ
หรือจะรวม
ขายยังไงใส่กล่องขายไหมครับ
เอาชุดหนึ่ง อ๋อเออ
เออ
อ่า
ก็ซื้อขายกันแค่เอาตังมาของขายนี่มุกก็เท่งเลยเนี่ยมุกเนี่ย
เอารวมดีกว่า แล้วมันคืออะไรอ่ะเออ
เหมือนกัน
อ๋อเอารวมไป
ปลาชะโด
อ่ารวมโอเค
ซ่อมเลยเหรอ
อ่า
ต่อ
เอาไปหน่อย
เหมาะกับช่างกุ้งพอดีเลยซ่อม
ซ่อม
อืม
อันนี้นี่เขาไลฟ์สดอยู่หรือเปล่าเออไลฟ์สด
เออ
พอร้านร้านที่เป็นผู้หญิงขายนี่ก็จะอยู่นานนะเราเนี่ยเป็นอย่างนี้กันนะ
อยู่นานหน่อย ไก่ไก่
ไก่ยำแซ่บ
อืม
เนี่ยครับเวลาแม่บ้านไม่อยู่มันก็จะกระชุ่มกระชวยแบบนี้แหละ
เออ อันนี้ก็กินกันยังไงอ่ะ
อืม มี ตำรวจมาดูแลความปลอดภัยให้
อืมให้ความ
ใช่
ดูแลความปลอดภัยให้ประชาชน
ใช่ครับ
ปลอดภัยชัวร์มาเดินตลาดนี้
อย่าไปยืนชูอะไรกันแล้วกัน
อืม ชูสามนิ้วไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ ไป
ไหนน้อยจะกินอะไรลูก
บ๊ายบายครับ
<laughs> ไหนน้อยจะกินอะไรครับเดินมาริ้วๆเลย
ว่าจะพาลูกไปซื้อไก่ทอดไว้อะค่ะ
อ๋อไปไปไปซื้อ
แล้วอยู่ไหนกันแล้ว
เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวเจอกันมุมนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดินไปรถ
ยำ โคตรยำ
อืม
เขาบอกอยู่โคตรยำ สาหร่ายพวงองุ่น เกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่าด้วยโอ้หลากหลายอาหารมีหลากหลาย
อืม
มีทั้งของคาวของหวานมีครบเลย
เดี๋ยว
มันโถมันโถ มันโถมันโถ ตลาดเมื่อกี้ใช่ไหม
อ๋อ น่ากินมากเลย
สิงห์อมวัน
น้ำลาย
อันนี้ก็ขึ้นชื่ออยู่
อ้าวสิงโต
อะไร
ใช่ครับ
สิงโตขึ้นชื่อ
สิงห์อมฟันสิงห์อมฟัน
อ๋อ
คือวัว
กินแล้วออกควันออกปากปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ใช่ผมไม่ต้องกินก็ก็ออกกัน
เนี่ย เจ๊เด็กหน้าเลยเว้ย
เออ โหเจ๊กิน
แก้มเหล้าไหม
ก็อยู่กับใครกันเนี่ย
พิซซ่า
ไปนู่นละนี่ซื้อนี่มาให้พี่เคบับ
ไม่แล้ว
เขาเดินไปแล้ว
ซื้ออะไรมามะเขือเผา
ไม่ใช่ ไอ้นี่พิซซ่า
อ๋อ
ซื้อซุปเปอร์เตอร์กลับบ้าน
ใช่
แหมถ้าอยู่นี่ก็มาเดินก็โอเคเลยนะ
ครับถ้ามากางเต็นท์แถวนี้แวะมาเดินก็ได้
กางเต็นท์อีกแล้ว
<laughs> ช่วงนี้อากาศดีครับกางเต็นท์ขึ้นสมองช่วงนี้
เออ นี่ก็
ใช่เนี่ย
เริ่มเย็นเริ่มเย็น
จะขึ้นไปดูวิวข้างบนไหม ให้ต่อยกลางไปเลยกัน
เออเออไปไปเดี๋ยวไปเอามุมไปเอา
เอาไป อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวพาพาขึ้นไปดูข้างบน
พอแล้ว เออ
รีวิวข้างบนได้
ไปรีวิวข้างบนหน่อย
รีวิว ขึ้นทางเดียว
อ๋อขึ้นได้สองฝั่งฮะ
น่าจะขึ้นทางลงทางป่ะน่าจะใช่เดี๋ยวเราไปสวนทางเขาไง
มีขึ้นมีลงด้วย
ขวาครับขึ้นขวาครับพี่
อ๋อขึ้นขวาเอาขึ้นขวาโอเค
ขึ้นขวาเห็นไหมบอกแล้ว บันไดก็จะวนๆหน่อย
อืม
ให้พี่ก็ขึ้นไปก่อน
โหไปสองหน้า โอ้ยเย็นไว้ข้างบน
มุมนี้เราจะเห็นหมดเลย เห็นทั้งตลาดเลยฮะ
เออเนี่ย
เห็นครบเลย
บรรยากาศด้านบนมุมสูง
เขาใหญ่
อืม สวยงามอยู่ครับกลางคืน มาเดินมาถ่ายรูป
ใช่
นะ
อยู่นี้ก็จะมองเห็นหมดเลย
อืม
นี่ อนุญาตถ่ายรูป
นะครับ
นี่เป็นทางเข้า
ผมเสี่ยงขึ้นมาเอา วิวให้ดูนะเนี่ยเพราะว่าผม
ชีวิตมาเสี่ยงเพื่อต้องการให้ผู้ชมได้เห็นภาพสวยๆ
อืมอืม เพราะว่ากลัวความสูงเหมือนกัน <laughs> เออครับ
<laughs> ขาสั่นแล้วเนี่ย
สวยงามสวยงามข้างบน
เขามารอกันยัง
มีโอกาสได้มาเยือน ตลาดพี่เท่ง
โอ้กุ้งอยู่ข้างล่าง
ขึ้นมา <laughs> บอกมือแต่กูกลัวความสูงมากกว่ากูอีก
ไอ้ไอ้ก็กลัว
เออสั่นเหมือนกันเลยนะ
นี่ก็สวย
สวยงามสวยงาม เอ้ยมุมเนี้ยสวย ปั๊บมา
สวยพี่สวยอยู่ มันได้ไฟตรงนี้พอดีเลย ตั้งเหมือนตั้งใจอ่ะเหมือนตั้งใจให้มันไฟอย่างเงี้ย
อืม สวยงาม
บรรยากาศยามค่ำคืนครับ
ไปเดี๋ยวบางที่ถ่ายรูปนะ
สวยอยู่
ลงเลยนะ
ครับ
ไป
ระวังนะ
ระวังเลยนะ
ขาลงไม่เหมือนขาขึ้นนะ
เออ
เพราะขาขึ้นเราต้องก้าวขึ้น
ใช่
ขาลงเราก้าวลง
ก็ถูกต้อง หายแล้วขาลงก้าวขึ้นกันงามไส้เลย <laughs>
อ่ะตอนนี้มารอสาวๆกันแล้วอยู่ตรงไหนกันแล้วเนี่ย
ตามมาได้ได้ยัง
ไอ้อ่ะ
ได้ยืมหลังไม่ตาน
เป็นไงครับ ความรู้สึก
โอ้โหประทับใจ
มาถึงนครนายกประทับใจไหม
ประทับใจดีครับ
อันนี้เอาเอาภาพไปให้ดูครับเสี่ยงเสี่ยงชีวิตไปเอาภาพไปให้ดู
อ่าเนี่ยนะ
ทำไมไม่ให้เติ้ลเอากล้องขึ้นเลย
สวยงาม
กล้องไหน
กล้องใหญ่อะเขาไม่ได้เอามา
นี่ไงให้นี้เขาถ่ายอยู่ ได้เต็มกล้องเลยเนี่ย น้ำจริง
น้ำตลาดแท่ง
หนึ่งสอง รูปครับโอเค ทำหน้าหล่อๆเลยฮะหน้าหล่อๆ
บอกกูหล่อแล้ว ใส่สักพันหนึ่งเจ๊
ขอบคุณครับที่ติดตามคลิปเราจนจบ ถ้าถูกใจก็ช่วยกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ